สวัสดีกันตอนสายๆครับผม วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ วันนี้ผมจะพามาดู รถเกี่ยวข้าวนะฮะ หรือชาวบ้านแถวนี้เขาจะเรียกว่ารถดูดข้าวนะฮะ ซึ่งผมว่า หลายคนก็คงเคยเห็นนะฮะ แต่ก็ยังมีบ้างที่บางคนก็ยังไม่เคยเห็นนะฮะ ส่วนตัวผมก็สารภาพตรงๆนะฮะ เพิ่งเห็นเป็นครั้งแรกนะฮะ ปกติก็เคยเห็นที่ ไกลๆนะฮะ เหมือนกับว่าอยู่บนรถเทรลเลอร์ หรือว่าอยู่ตามโชว์รูมที่เขาขายนะฮะ แต่ถ้าการทำงานแล้วก็เห็นการเกี่ยวข้าวแบบนี้แบบระยะประชิดแบบนี้เป็นครั้งแรกมากๆนะฮะ ก็จะมาดูว่า หลักการทำงานของรถมันจะเป็นยังไงนะฮะ แต่ก็ต้อง ถ่ายอยู่ไกลๆสักหน่อยนะฮะ เพราะว่าถ้าเข้าไปใกล้นี่ฝุ่นมันจะเยอะนะฮะ ก็อาจจะเห็นภาพไกลๆกันสักหน่อยนะฮะ นาแปลงนี้เป็นนาของเพื่อนบ้านนะฮะ ที่อยู่ที่อยู่ติดกับแปลงเกษตรของผมนะฮะ สารภาพเลยฮะว่าครั้งแรกจริงๆนะที่เห็นรถเกี่ยวข้าวแบบนี้นะฮะ ชาวบ้านเขาเรียกว่ารถดูดข้าวนะ เพราะว่าลักษณะการ การทำงานของรถก็คือ จะใช้ไอ้ใบพัดข้างหน้านะ ที่เราเห็นตะแกรงข้างหน้าเนี่ย จะเกี่ยวพันต้นข้าวเข้าไปนะฮะ แล้วก็จะส่งเมล็ด เข้าไปสู่ตามท่อ ที่อยู่ด้านข้างของรถนะฮะ นี่นะฮะ หลักการทำงานก็เหมือนกับม้วนต้นข้าวนะฮะ แล้วก็ รีดเอาเฉพาะเม็ดข้าว ดันเข้าไปในท่อ แล้วก็ส่งไว้ไปเก็บไว้ที่ตัวถัง ของรถนะฮะ ส่วนฝุ่นหรือฝุ่นหรือเศษฟางก็จะเป่าออกมาจากด้านหลังนะฮะ ตามเห็นในรูปนะฮะ นี่นะฮะ ก็ถือว่าเยี่ยมมากนะ หลักการทำงานของรถแบบนี้ แล้วรถก็จะเกี่ยวข้าวไปสักระยะหนึ่งนะฮะ พอข้าวเริ่มเต็มกระบะ หรือว่าเป็นเต็มตู้ที่มีอยู่ด้านหลังนะ รถก็จะ นำเมล็ดข้าวพวกนี้นะฮะ ออกไป ใส่ในรถบรรทุกอีกทีหนึ่งนะฮะ ที่จอดอยู่ข้างๆกับแปลงที่เขาเก็บเกี่ยวอยู่นะฮะ นี่นะฮะ หลักการทำงาน หนึ่งไร่ก็แป๊บเดียวนะฮะ ของผมข้างของผมตรงนี้ประมาณสี่ไร่นะฮะ ก็ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงนะฮะ ถือว่าไม่นานนะฮะ เวียนไปเวียนมาประมาณสองชั่วโมงก็เสร็จนะฮะสี่ไร่ ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆกำลังใจนะฮะ
จากถิ่น
ที่ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามกันมา
แดนใต้ มาอยู่เมืองเหนือชุมชนเอื้อเฟื้
ผมก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขมากๆนะครับ จากใจพี่บ่าวนมใต้สไตล์ล้านนาสวัสดีครับ
อประเพณีงดงาม มีแพะเมืองผี ที่เลื่องลือนามพี่บ่าวสร้างงานโครงการโคกหนองนา เกษตรพอเพียงเลี้ยงตัวเลี้ยงคน ไม่ยากไม่จน ไม่คดไม่เข็น ปลูกกล้วย